ทศไทยจังหวัดตรัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ และฟังทั่วโลกผ่านทางออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ตรังเรดิโอ ดอท เน็ต จากนี้ไปเชิญท่านรับฟังรายการธรรมะสู่สันติค่ะ
คนเราทุกคนว่ายวนพ้นกรรมนำ
เจริญสุขสวัสดีจงมีแต่ท่านผู้ฟัง รายการธรรมะสู่สันติ เช้าวันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง อาตมาพระครูสังวรธรรมวิมล รองเจ้าคณะอำเภอเมืองตรังเจ้าวาดวัดสาธิการาม จากได้พูดคุยในรายการธรรมะสู่สันติ เช้าวันนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ ที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับแรม สิบสี่ ค่ำเดือนหนึ่ง ปีมะโรง ก่อนอื่นก็ต้องขออนุโมทนาบุญแก่ นางสาวสุภาด้วงนุ้ย ผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ สวทตรัง ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาที จนถึง หกนาฬิกา ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที แต่ก็ใช้เวลาสัก ยี่สิบห้า นาที เพราะเนื่องจากว่ามีภารกิจ เรียกว่ากิจวัตรบิณฑบาต จึงขออนุโมทนาบุญแก่ท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่านท่านเจ้าเจ้าหน้าที่ ผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านทุกคนทุกท่าน ถึงเวลาที่จะได้ฟังรายการธรรมะสู่สันติจากเจ้าวาดวัดสาธิการาม ก่อนอื่นก็ต้องขอประกาศงานวัดสาธิการามส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที บูชาพระเคราะห์สะเดาะพระเคราะห์เสริมดวงบางสกุลตายบางสกุลเป็น ถ้าหากว่าใครมีความสนใจอย่างไรก็ ติดต่อสอบถามได้ณวัดสาธิการาม แล้วก็ บูชาพระเคราะห์สะเดาะพระเคราะห์ส่งท้ายปีเก่าแต่แล้วก็ต้อนรับปีใหม่ ทำเป็นประจำทุกปี ปีนี้ก็เช่นเคย โยมที่ ไปบูชาพระเคราะห์สะเดาะพระเคราะห์ ก็ ใช้งบประมาณ หนึ่งร้อยแปดบาท คือหมายความว่า บูชาเทวดาหนึ่งร้อยแปดองค์ หนึ่งร้อยแปดองค์ องค์ละบาทใช้เงินไปหนึ่งร้อยแปดบาท ตัดเศษเล็บมือเล็บเท้า เศษผ้าที่สวมใส่อยู่เอา ใหญ่ๆมันก็ได้อะไรก็ได้ แล้วก็ห่อไป ทำพิธีบูชาพระเคราะห์สะเดาะพระเคราะห์เสริมดวงที่วัดสาริการาม วันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณ นี่ก็ใช้เวลาสวดกันพอสมควร แล้วก็เวลาตอนค่ำ ตอนค่ำประมาณสองทุ่มหรือยี่สิบนาฬิกา สวดมนต์ข้ามปี เหมือนเช่นเคย ถ้าหากว่าโยมท่านหนึ่งท่านใดไม่มีภารกิจอย่างไรอยากจะไปสวดมนต์ข้ามปีกับวัดสาธิการาม ก็เจริญพรได้ เวลาสองทุ่ม เป็นต้นไปจนถึงนุ่นเที่ยงคืนเก้านาที ไม่ตัดไม่ขาดไม่อะไรต่างๆเพราะว่าต้องเอาตามกำหนด ถ้าหากว่า มันไม่เที่ยงคืนก็แปลว่า ยังไม่ข้ามปีต้องให้ข้ามปี จึงก็ เจริญพรถ้าหากว่าช่วงเย็นโยมไม่ได้ทานอะไรไปทีก็ เจริญพรทางวัดเลี้ยงโยมเลี้ยง อาจจะเป็นมาม่า เป็นน้ำร้อนน้ำชากาแฟ เลี้ยงตลอดงานตั้งแต่ ตอนเย็นไปจนถึงนู่นตอนเที่ยงคืนเก้านาที แล้วก็วันที่หนึ่งมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเวลาเจ็ดนาฬิกา ตักบาตรฉลองปีใหม่ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็เจริญพรเชิญชวน แก่บรรดาญาติโยมท่านสาธุชนทุกคนทุกท่าน ถ้าหากว่าไม่มีภารกิจอย่างไร ก็ ไปร่วมพิธีได้ ทั้ง สาม ทั้งสามรายการ รายการแรกวันที่สามสิบเอ็ดธันวาเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที บางตระกูลตายบางตระกูลเป็นบูชาพระเคราะห์สะเดาะพระเคราะห์เสริมดวง ใครดวงดีดวงไม่ดีดวงอะไรต่างๆนี่ก็สามารถที่จะ ไป ทำพิธีได้ที่วัดสาธิการาม ใครอยากจะจัดหนักก็ลงไปนอนในโลง ตายเสียก่อนแล้วก็เป็นใหม่แล้วก็ ทำพิธีบูชาพระเคราะห์สะเดาะพระเคราะห์ไปตามลำดับ นี่ก็แจ้ง ประกาศให้บรรดาญาติโยมท่านสาธุชน ทุกคนทุกท่าน ก็ยังเหลือวันนี้วันที่ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดก็ยังเหลืออีกสองวัน สามวันทั้งวันนี้ก็จะสิ้นปีแล้วแป๊บเดียวโยมนะ แป๊บเดียว ปีมะโรงนี่ก็จะผ่านไปแล้ว แป๊บเดียวจริงๆเหมือนกับ นอนหลับแล้วก็ตื่นขึ้นมาเอ้ามันยังเหลืออีก สามวันทั้งวันนี้แล้วจะสิ้นปีเก่าแล้วจะขึ้นพอศสองพันห้าร้อย หกสิบแปดแล้ว นี่ก็เรียกว่าปีใหม่สากล ปีใหม่สากล ปีใหม่ไทยๆนี่ยังไม่ถึงต้องตรุษสงกรานต์วันที่สิบสามนู่น เมษา ก็ยังไม่ถึงแต่ว่าของคริสต์ก็ก็ผ่านไปแล้ววันที่ยี่สิบห้า ธันวาคมแต่ยังเหลือ ของไทยเราก็ต้องใช้เวลาหน่อยหนึ่งสองสามเดือน แต่ว่าปีสากลนี่หมายความว่า ทุกคนทุกท่าน เรียกว่าเป็นสากล จึงเจริญพรเชิญชวน บรรดาญาติโยมทุกคนทุกท่านถ้าหากว่าไม่ไปไหนตรุษ เทศกาลปีใหม่ก็ไปทำบุญที่วัดโยม อยู่ใกล้วัดไหนไปวัดนั้นตามอัตภาพตามสมควร แล้วก็สนุกสนานก็อย่าให้เกิน อย่าให้เกินไป ให้มันมัชฌิมาปฏิปทาภาษาพระ แต่ถ้าหากว่าเกินไปบางทีมัน มันไม่ค่อยดี บางสิ่งบางอย่างนี่เห็น เขาสนุกสนานแล้ว มันไม่ได้ความสนุกสนานแล้วมันไปกลับกลายเป็นได้ความทุกข์มา จึงเราก็ต้องกำหนดนะต้องกำหนดสถานที่ที่จะไปอะไรต่างๆแล้วก็อย่าไปให้มันยืดเยื้อมาก เพราะว่า สถานที่ทุกวันนี่ไม่ค่อยปลอดภัยไม่ค่อยปลอดภัย โดยเฉพาะว่าคนมากๆก็ไม่ปลอดภัยคนน้อยก็ไม่ปลอดภัย ฉะนั้นว่าโยมที่ขับรถขับเรือขับอะไรต่างๆที่ไปเยี่ยมญาติพี่น้องก็ตามอะไรก็ตาม ต้องดูแลสุขภาพดูแลสุขภาพบางทีเนี่ยขับรถอาตมาเนี่ยไปกิจนิมนต์ ที่จังหวัดสระแก้ว ที่ผ่านมา ไปวันที่สิบหกกลับถึงวันที่สิบแปดธันวาคมที่ผ่านมา โอ้ยนั่งรถ สองคืน สองคืน กับสองวัน แหม ดูแล้วความดันขึ้นนะ ความดันขึ้น วันนี้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่จะ นำ ธรรมะให้โยมได้ฟัง สักสองสามสองสามข้อ หัวข้อว่า ไม่ลืมสามงามสองประคองหนึ่ง ไม่ลืมสามงามสองประคองหนึ่งไม่ลืมสามประการแรก หนึ่งคำสอนของพ่อแม่ พ่อแม่นี่เป็นพระพรหมเป็นพระอรหันต์ในบ้าน แล้วก็พระพรหมพระอรหันต์ในบ้านนี่ เราลูกๆเนี่ยฟังเทศที่ท่านสอนอะไรต่างๆเนี่ย ไม่ได้ติดการเทศนะ ไม่ได้ติดการเทศต้องอนุโมทนาบุญแต่ถ้ามนต์พระไปเนี่ยโอเอโอเอเนี่ยสองสามคำเนี่ยก็ต้องถวายซองแล้ว แต่ว่าพ่อแม่ เทศให้ฟังสอนให้ฟัง แล้วก็ยังต้องเสียตังค์ให้ลูกอีก แหมมันหาไม่ได้แล้ว คนที่ยังอย่าเกลียดพ่อแม่เด็ดขาดนะ ถ้าเกลียดแล้วบาปนะ เพราะว่าท่านเป็นพระ ท่านเป็นพรหม เป็นพระในบ้านเป็นพระประจำบ้านเป็นพระของลูก แล้วก็ซื่อตรงต่อลูกแล้วก็ไม่ ปิดบังอำพราง ไม่หลอกไม่หลอนอะไรต่างๆโอ้ยใครมีพ่อแม่ เลี้ยงดูเถิดเลี้ยงดูเถิด อาตมาเนี่ยเสียดายว่าพ่อแม่เนี่ย เสียชีวิตหมดแล้ว แต่เห็นเขา มีพ่อแม่แล้วก็โดยเฉพาะว่า เทศกาลเมื่อตะกี้นี่ก็บิณฑบาตนิดนึง โยมบอกว่าวันที่สามสิบเอ็ดนี่ไม่ว่างถามว่าไปไหนไปหาดสำราญ พาแม่ไป พาแม่ พาแม่ไปกินลมบ้างอะไรบ้าง บางคนบางคนบางท่านเนี่ยประทานโทษเนี่ย การศึกษาดีนะ การศึกษาดีแล้วก็มีพ่อแม่อยู่ที่บ้าน มีพ่อแม่อยู่ที่บ้าน แล้วก็ชอบ สุนัขตัวเล็กๆพอว่างจากการจากงานเนี่ย ขับรถ หมานั่งหน้า หมานั่งหน้า พ่อแม่อยู่ที่บ้านนั่นพ่อแม่ดาวรถให้ซื้อรถให้น้องที่พอในด้วยแหม ไม่ทุกข์เลยนะไม่ทุกข์ไม่พาเลย พาหมา โอ้โห จริงหมาเกิด เห <laughs> ล่านี้เป็นต้นขอประทานโทษอาตมาพูดเล่นนะ ต้องพาพ่อแม่สิพาพ่อแม่ให้ได้ให้ได้ ชมวิวชมวิวทัศนศึกษาชมวิวตรงนั้นตรงนี้วิวดีอะไรดีเนี่ยแล้วก็ไปเลี้ยงอาหารท่านบ้าง นอกสถานที่ มันเป็นมงคลกับชีวิต เป็นมงคลมาก ในฐานะที่ว่าท่านเกิดมา โอ้เกิดมาเนี่ย ตั้งท้องโอ้โห เก้าเดือนกว่า แล้วก็คลอด คลอดในเลี้ยงดูเด็กตั้งตั้งแต่คลอดออกมาโอ้โห จนกว่าเรียนจบนี่ต้องยี่สิบกว่าปี หนักหนาสาหัสนะบางที พอ พ่อแม่นี่มีหลานนั่น รักหลานมากกว่า ลูกก็รักกันแหละแต่ว่าก็ มันโตแล้วก็มันมากไปเกินไปก็ไม่ดีพ่อแม่ก็ต้องเก็บเก็บงบมิบไปบ้าง แต่ว่าหลานสิกินแหมกินโน่นกินนี่เรียนหนังสือกลับมากิน โอ้โห เมื่อวานเจอกับโยมไปที่วัด ไปที่วัดไปไหว้พระ ผู้หญิงสองคนแล้วก็ผู้ชายคนหนึ่ง แล้วก็มีเด็กเท่าๆกันสามคน ถามว่าเป็นไงโยมลูกโยมคนไหนบอกว่าทั้งสามคนแขวดแขวดสามคน แหม แล้วว่าโยมเลี้ยงดูยังไงอ่ะถามว่าพ่อแม่ทำอะไรทำงานธนาคาร แล้ว พ่อทำงานอะไร สาม เอ็ม อะไรไม่รู้ละ เออแล้วก็มีพี่สาวคนหนึ่งช่วยช่วยเลี้ยง สามคนเท่าๆกันผู้ชายสองผู้หญิงหนึ่งผู้ผู้หญิงนี่เป็นคนโต แต่ในเวลาเดียวกันนั่นแหละ เรียกว่า แล้วก็ทำหมันแล้วแหมสามคน น่าเกิดทั้งสองครั้งหกคนเลย <laughs> เป็นไปได้นะเป็นไปได้เจอเมื่อวานอาตมาก็ตามมาที่รถ ให้คนละร้อย <laughs> ให้คนละร้อย เออมันแปลกๆอืมแล้วก็แล้วก็สุขภาพดีทั้งทั้งทั้งสามคนลูก เออตรงนี้ก็เรียกว่า คำสอนของพ่อแม่ประการแรกประการที่สองในแบบอย่างของพ่อแม่ เป็นแบบเป็นอย่างเห็นไหมว่าเขาเวลาเขาทำแบบเทปูนเทอะไรเนี่ยเขาเข้าแบบ เข้าแบบแบบเป๊ะ หมายความมั่นคงเทปูนแล้วก็เป๊ะตามนั้นแหละนั่นแบบพ่อแม่เนี่ยก็พยายามนะ พยายามอยู่ที่บ้านเนี่ยก็ ทำแบบให้ลูก ได้ประพฤติปฏิบัติเพราะว่าโตขึ้น ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้คนเขาไม่รังเกียจนะเขาไม่รังเกียจไปเป็นลูกสะใภ้ก็พ่อตาแม่ยายไม่รังเกียจเป็นลูกเขยก็พ่อตาแม่ยายไม่รังเกียจ แล้วก็โดยเฉพาะว่า อยู่กันที่บ้านเมียไม่รังเกียจนี่ก็ดีแล้วแล้วก็ สามีไม่รังเกียจภรรยานี่ก็ดีแล้ว ต้องออกไป ทำมาหากิน ทำมาหากิน จึงก็ แบบอย่างของพ่อแม่ เน้นเป็นเรื่องที่ดีมากๆพ่อแม่เนี่ยก็เป็นแบบเป็นอย่าง แล้วก็ไม่ต้องเสียนะ ไม่ต้องเสียเงินเสียทองที่แบบอย่างเนี่ย บางทีเนี่ย เขาขายอะไรนะ เขา เขาขายแฟรนไชส์ก็ขายแฟรนไชส์นี่พ่อพ่อแม่ไม่ต้องขายให้ลูกเขาได้ซึมซับไป ซึมซับไปประพฤติปฏิบัติ และประการที่สามเนี่ย เรียกว่าไม่ลืมคำสั่งเสียของพ่อแม่ คำสั่งเสียเนี่ยเป็น บางทีเนี่ยเป็นครั้งสุดท้าย พ่อแม่ก็ดูว่าน่าจะไม่ไหวแล้ว บางทีแบ่งทรัพย์สินสมบัตินี่ไม่ทัน แล้วก็เลยสั่งเสียลูกคนโต ต้องเป็นผู้จัดการมรดกแล้วก็แบ่งตรงนี้ให้ใครให้ใครให้ใครเนี่ยเป็นคำสั่งเสีย เงินธนาคารนี้ให้ใคร ไม่ใช่ให้ call center นะ แหมอาตมาในสองสามวันแล้วมันโทรจริงๆเนี่ยโทรจริงๆว่าแต่ พระครูสังวรธรรมวิมลใช่ไหม บอกว่ามีอะไรอ่ะ ท่าน โอน โอนเงินจากธนาคารนั้น ยังไม่สำเร็จยังไม่แล้วเสร็จ ถามว่า โอนที่ไหนอ่ะก็บอกนู่นอยู่ภาคอีสานโอ้โห แม่ แล้วก็ ถามโน่นถามนี้แล้วก็อาตมาก็ไม่บอกอะไรแต่ว่าก็ตัดสายทิ้งไป มันพยายามเรื่อยพยายามเรื่อยฉะนั้นว่า เอ่อ โดยเฉพาะว่า ผู้ถ้ามีแก่นะอายุเจ็ดสิบกว่าอะไรกว่าเลยทิ้งไว้ที่บ้าน โดยเฉพาะว่าท่านมีเงินธนาคารอยู่บ้างนะ มีเงินธนาคารอยู่บ้าง ลูกบ่าวลูกสาวนี่ก็อย่า เอ่ออย่าทิ้งพ่อแม่จนว่า อืมอืมอืม หนักหนาสาหัสไปนะ แล้วก็โดยเฉพาะว่า บัญชีธนาคารเนี่ยต้องต้องแอบแอบไว้บ้างนะแอบแอบไว้บ้างบางทีเนี่ยเซ็นถอนเลยนะเซ็นถอนพาตัวไปธนาคารเลยก็มีนะ เสร็จแล้วพอถอนเงินถอนอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นู่นพาไปทิ้งไว้ตรงไหนก็ไม่รู้ แล้วก็สติปัญญาเนี่ยมันเสียบางทีพอมันเข้าใกล้เข้าชิดเนี่ยบางทีไม่รู้มันใช้น้ำยาอะไร ทำให้มึนๆเหมือนกับสะกดจิตได้ ให้ทำนั้นทำนี้ทำนู้นจนแล้วเสร็จแล้วโดยเฉพาะว่าได้รับโทรศัพท์ เหมือนกับเสียงลูกมันทำได้ทุกวัน ทำได้ทุกวันจึงผู้เฒ่ามีแก่ ลูกๆหลานๆอย่าทิ้งอย่าทิ้งผู้เฒ่ามีแก่ไว้นะบางทีเงินท่านเก็บไว้ ไว้เบียงโดก คนสมัยก่อนเขาว่า เงินเก็บส่วนนั้นไว้ทำงานศพเนี่ยทำงานศพซื้อโลงอะไรก็ต่างๆไม่อยากรบกวน ลูกหลาน จึงก็ต้องระมัดระวังดูแล ไม่จำเป็นอย่าไปเบิกจ่ายของท่านนะเพราะว่าท่านได้เก็บไว้แม่ลูกหลานเดือดร้อน จึงว่าคำสั่งเสีย ของพ่อแม่คือของท่าน ประการที่สองเนี่ยห้ามสองงาม งามสอง ประการแรกเนี่ยเจริญเมตตาเป็นนิจ เห็นไหมเวลาผู้เฒ่ามีแก่พระสงฆ์องค์เจ้าไหว้พระสวดมนต์เสร็จแล้ว กรวดน้ำและแผ่เมตตาสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย เเราไม่มีเวรกับใครนะ แผ่เมตตาแล้วสวดมนต์แล้ว ตรงนี้ถ้าหากว่าเราท่องจำแล้วแกะ แต่ละคำแต่ละคำแต่ละคำเนี่ย แล้วเรามาพินิจพิจารณา ถ้าหากว่าเราแผ่เมตตาประจำอย่าแผ่แต่ปากนะ แผ่ด้วยใจ แล้วทางบ้านเนี่ยญาติพี่น้องก็ดีอะไรก็ดีคนที่อยู่ในบ้านเนี่ย มีความสุขนะ มีความสุขอยู่บ้านเดียวกันอะไรกัน คนทุกวันเนี่ยอยู่บ้านเดียวก็จริง แต่ว่าไม่แหลงกัน ไม่พูดกัน เหมือนกับสงครามมืดนะ สงครามมืด ไม่ได้ใช้อาวุธนะ แต่ว่าแหมมันหนักหนาสาหัสเนี่ย บางที เอ่อ คนก็มีพ่อแม่ แล้วลูกทำงานนอกบ้าน เช้าไป เย็นกลับ เสร็จแล้วพูดกับหมาได้พูดกับลูกของตัวเองได้ พ่อแม่ผ่านหน้าไปเนี่ย ผ่านท่านไป ไม่พูดไม่จานะ ไม่พูดไม่จาไม่ทักไม่ทาย ว่าพ่อแม่ได้แม่พ่อ ทานอะไรยังอยากจะทานอะไรบ้างเดี๋ยวหนูจะจัดการ แต่เราลองนึกดูว่าเราตัวเล็กๆเนี่ย ลูกเนี่ยเรานี่แหละถามพ่อแม่ไอ้นั้นอะไรอะคุณแม่คุณพ่อ แล้วพ่อแม่เนี่ยก็บอกลูก พอบอกแล้ว มันถามซ้ำอีกไม่รู้กี่ครั้งกี่หนแล้วก็สอนให้ลูกได้พูดได้จาได้ ให้ได้แหลงได้ให้พูดได้ พ่อแม่กลัวอีตายนะกลัวลูกจะเป็นใบ้ เป็นใบ้ จึงเมื่อลูก เติบโตขึ้นมาแล้วเนี่ย การพูดการจาเนี่ยเห็นไหมสส นอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็เป็นการหาเสียงคือใช้คำพูดคำจาแต่สุดท้ายเนี่ยท่าน เมื่อได้เป็นสสแล้วท่านจะทักทายเราหรือเปล่าก็สุดแล้วแต่ ตรงนี้ให้ท่านพินิจพิจารณาเอา นั่นเรียกว่าเจริญเมตตาเป็นนิจไม่พยาบาท เบียดเบียน ปองร้ายพยาบาทกับซึ่งกันและกันเลย แล้วก็ไม่มีความทุกข์กายทุกข์ใจทุกวันในคนเห็นไหมเป็นโรคซึมเศร้ามั่งอะไรบ้างเนี่ย แก้ปัญหาไม่ตกนะแก้ปัญหาไม่ตก ประการที่สองในห้ามสองเจริญมรณสติ คือให้เราเนี่ยพินิจพิจารณาว่า เราต้อง พรากจากของรักของชอบใจ หรือของไม่รักไม่ชอบใจก็เราก็ต้องจาก ให้เราได้คิดถึงความตายอย่างสม่ำเสมอ ทุกลมหายใจเข้าออกตรงนี้ ให้เราแผ่เมตตาให้เราจะได้เจริญมรณสติ ว่าคนเรานี่เกิดมาแล้วมันเกิดมาจากไหนเกิดมาจากธาตุสี่ ดินน้ำไฟลมเขาด่าอะไรด่าก็มันจริงๆก็ มันก็ด่า ธาตุทั้งสี่นะดินน้ำไฟลมมาแหละ ไม่ได้ด่าตัวเรา ตัวเราในชื่อนั้นชื่อนี้เหมือนกับอาตมาเนี่ยได้สมณศักดิ์มาเป็นพระครูสังวรธรรมวิมล แต่ว่า ก็เป็นเอ่อเป็นนามสมมุตินะสมมุติทั้งนั้นแหละนายกนายขอนายกโน่นนี่นี่ ก็เป็นการสมมุติทั้งนั้นแหละ เราอย่าไปยึดติดก็แล้วกัน นี้เรียกว่า เอ่อเจริญมรณสตินึกถึงความตายอยู่อย่างสม่ำเสมอแล้วเมื่อถึงวันจะตาย เราจะไม่ต้องกลัวอะไรไม่ต้องกลัวอะไรกลัวนู่นกลัวนี้เพราะว่าทุกคนนี่ไม่มีเหลือ ไม่มีเหลือลองดูที่เขามีเงินมีทองมีเยอะมีเปิดเขามีเป็นเจ้าของโรงพยาบาลอะไรต่างๆเนี่ย ไม่เหลือเลย ไม่เหลือ ประการสุดท้ายเรียกว่าประคองหนึ่ง เรียกว่าประคองหนึ่งประคองอะไรมั่งประคองจิต ประคองจิตของเราเนี่ยเหมือนเราเกิดมาเป็นคนเนี่ย เกิดมาเป็นคนบางทีก็แปลว่ายุ่ง แต่ว่าถ้าหากว่าเรามีศีลมีธรรมประจำใจไปวัดอยู่อย่างสม่ำเสมอแล้วเอา เอ่อที่เราไปวัดนั่นแหละเอามาใส่ใจเราว่าเราได้พินิจพิจารณา ดูแล้วก็เราจะได้ประคับประคองจิตของเราในฐานะที่เราเกิดมาเป็นคนแล้วทำจิตใจให้มัน เต็มเปี่ยมด้วย ศีล ภาวนา ปัญญากำกับเหล่านี้เป็นต้นแล้วก็เราจะได้ เวียนว่ายตายเกิดนะเพราะว่าเวียนว่ายตายเกิดเราเรายังไม่นิพพานนะ เราก็จะกลับมาเป็นคนอีก ไม่แน่นะเราถ้าหากว่าเราประมาทนะ ทั้งๆที่ว่าเราเป็นคนอยู่เนี่ย เวียนว่ายตายเกิดต่อไปเราจะเกิดไม่รู้เกิดเป็นอะไร เป็นสุนัขก็ได้เป็นแมวก็ได้เป็นอะไรก็ได้ เป็นเหลือบยุงก็ได้อะไรได้นี่ฉะนั้นว่าอย่าประมาทเด็ดขาด ชีวิตของคนเราวันนี้รายการธรรมะสู่สันติก็ใช้เวลามา ยี่สิบห้านาทีจึงขออนุโมทนาบุญขออ้างคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ และบารมีธรรมของหลวงพ่อกาแก้วหลวงพ่อการามประดิษฐานอุณาวสถวัดสาธิการามจุลบันดาลประทานพรให้โยมทุกคนทุกท่าน จงมีความสุขความเจริญพุทโธพุทธังกเมตังนะพุทธังพุทโธธัมโมธัมมังกเมตังนะธัมมังธัมโมสังโฆสังฆังกเมตังนะสังฆังสังโฆ พุทธังเป็นเงินธัมมังเป็นทองสังฆังเป็นข้าวเป็นของไหลมาเทมานะชาลิติสิวลีติรกุณังเอตังโทติลาภังภวันตุเม พุทโธโภคาลาภมาเงินมีธัมโมโภคาลาภมาเงินมีสังโฆโภคาลาภมาเงินมีขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปกว่านี้ นาชาลีติ Happy New Year
คนเราทุกคนว่ายวนพ้นกรรมนำเนื่อง ตกต่ำรุ่งเรืองเกี่ยวเนื่องแต่กรรมของตน ความดีค้ำจุนจากบุญกุศล